สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Roblox ค่ะว่ามีตัวละครใหม่มาล่าสุดบอกเลยว่าคุ้มราคาแล้วก็โคตรเท่เลยแหละ ซึ่งตัวละครใหม่ตัวนี้นะคะน้องๆไม่ว่าจะเป็นหัวล่องหนตัวล่องหนแล้วก็มีขากุดขาด้วนด้วยแหละทุกคน พิเศษกว่านั้นนะคะทุกคนยังมีเอฟเฟกต์ไฟสีฟ้าแล้วก็ควันตามพื้นเวลาเราวิ่งด้วย แน่นอนว่าของเท่ๆแบบนี้นะคะ ทาง Roblox เนี่ยเขาไม่ได้เปิดขายตลอดไปนะคะน้องๆเพราะเขาขายแค่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นถือว่าเป็นของที่โคตร rare และ limited มากๆ ก่อนที่ทุกคนนะคะจะตัดสินใจที่จะอยากได้มันหรืออยากซื้อมันนะคะน้องๆฟังข้อดีข้อเสียของเขาก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ พี่แป้งจะบอกว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะน้องๆหลายๆคนน่าจะชอบกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวล่องหนหรือลำตัวล่องหนหรือขากุดเนี่ยมันรวมทุกอย่างอยู่ในตัวละครที่มาใหม่ตัวนี้เลยค่ะทุกคน และ accessory ส่วนประกอบต่างๆนะคะ ของตัวละครตัวนี้นะคะ มีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกราะเป็นเคียวนะคะ เป็นชุดเป็นผ้าคลุมอะไรแบบนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มราคาอยู่นะสำหรับพี่แป้งนะ ซึ่งหากน้องๆเนี่ยไปซื้อที่เป็น headless นะคะ ราคามันก็ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน Robux แล้วไม่ว่าจะเป็นขากุดอีกประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน Robux เนี่ยพอซื้อแยกกันเนี่ยมันก็รวมๆแล้วเกือบ ห้าหมื่น แต่ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าราคาไม่ถึงขนาดนั้นนะคะบอกเลยว่าคุ้มกว่าเยอะมากๆ เราฟังข้อดีกันแล้วเราไปฟังข้อเสียกันบ้างดีกว่าว่าสมควรซื้อไหมกับตัวละครตัวนี้ สิ่งแรกนะคะข้อที่น้องๆควรรู้นั่นก็คือ ตัวละครตัวนี้นะคะจะขายถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเท่านั้นนะคะ ข้อที่ สอง ตัวละครตัวนี้นะคะน้องๆสามารถใช้ได้แค่กับ อาร์ สิบห้า เท่านั้นนะ ข้อที่ สาม ใส่หมวก hood ใน อาร์ หก ไม่ได้โดยที่มันไม่หดนะคะ ข้อต่อไปนะคะหากน้องๆปรับเป็น อาร์ หก เนี่ยลำตัวของเรามันจะไม่ล่องหนนั่นเอง ข้อต่อไปนะคะจะใช้ไม่ได้นะคะกับชุดเกียร์แล้วก็ต้องใส่เป็นเสื้อผ้าแบบ layer เท่านั้น ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ คือ headless เนี่ยมันล่องหนก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เนียนมากขนาดนั้น พี่แป้งรู้สึกว่าของเก่าเนียนกว่า และข้อสุดท้ายนะคะน้องๆขาก็ยังด้วนทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะคะ ถูกใจทุกคนแน่นอน และตัวละครตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมีเอฟเฟกต์เวลาเราวิ่งด้วยนะคะน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีควันสีดำอยู่ตรงเท้าเรานะคะ จากนั้นมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่เป็นไฟสีฟ้าไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรือเป็นช่องท้องนั่นเอง และนี่คือบทสรุปนะคะของตัวละครใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะคะน้องๆก็ลองไปพิจารณากันเอานะคะว่า สมควรแก่การซื้อไหมเพราะมันราคาตั้ง สองหมื่นเก้าพัน Robux ถือว่าค่อนข้างที่จะแพง แต่ก็คุ้มราคาอยู่นะคะน้องๆไม่ว่าจะได้ทั้งหัวร่องหนขากุดนะคะ หรือลำตัวที่มันล่องหนนั่นเอง แต่เตือนไว้ก่อนนะคะ คิดดีๆ เพราะเขาจะเปิดขายถึงแค่สิ้นเดือนมีนาคมเท่านั้นในอนาคตอาจจะเอามาขายอีก แต่ก็ต้องรอติดตามนะ